สวัสดีครับ FC ทุกท่าน คลิปนี้มดเอ็กซ์จะขอนำเสนอการเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีกันย์ปักษ์แรกเดือนกันยายน 2567 โดยสัญลักษณ์ประจำราศีกันย์ก็จะเป็นรูปผู้หญิงที่งดงาม และอุปนิสัยของชาวราศีกันย์ก็มักจะเป็นคนที่มีเหตุผลช่างคิด และมีความละเอียดรอบคอบ มีสไตล์เป็นของตัวเอง เปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตา ชาวราศีกันย์ปักษ์แรกเดือนกันยายน ไพ่ใบแรก Knight of Pentacles คุณอยู่ในช่วงระยะเวลาที่มีความคิดอยากจะหาเงินหาทองเข้ามาเสริม เพิ่มเติมให้กับตัวคุณเอง หรือครอบครัว แต่ก็ มีความรอบคอบสุขุมในการที่จะเลือกลงทุนหรือทำกิจการใดกิจการหนึ่ง ตำแหน่งที่ 2 King of Pentacles คุณอยู่ในช่วงเวลาที่ มีความสุขสะดวกสบาย มีเงินมีทองใช้จ่าย พอสมควร แล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน โดยที่ว่าคุณเป็นคนมีความสามารถที่จะ ทำมาหากินหรือว่าทำกิจการค้าให้มันเจริญรุ่งเรือง ไพ่ใบที่ 3 The Moon คุณจะต้องเผชิญกับปัญหาที่ค่อนข้างจะซีเรียสหรือว่าคิดไม่ตก ซึ่งก็จะเป็นปัญหาที่เป็นความขัดแย้งระหว่างคุณกับผู้หลักผู้ใหญ่ ทั้งในที่ทำงานก็ดี หรือในครอบครัวก็ดี ก็ขอให้ค่อยๆคิด ค่อยๆคุยกันไป ตำแหน่งที่ 4 ไพ่10ดาบ ซึ่งตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของครอบครัวคนรอบข้างหรือบุตรบริวาร ซึ่งก็ต้องระมัดระวังอาการป่วยไข้เจ็บป่วยหนักของคนในครอบครัวเอาไว้บ้าง นอกจากนี้ก็ระมัดระวังในการที่จะพูดจากันอาจจะมีความไม่เข้าใจทะเลาะเบาะแว้งกันได้ ตำแหน่งที่ 5 ไพ่เดอะซัน ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาคุณค่อนข้างจะ มีชีวิตที่ประสบความสำเร็จ มีการเงินการทองที่ดี มีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุน ตำแหน่งที่ 6 ไพ่ Ace of Swords ในช่วงระยะเวลาปักแรกกันยาเนี้ยคุณจะต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆ ด้วยความรู้ความสามารถ แล้วก็ด้วยการตัดสินใจที่แน่วแน่ของตัวคุณเอง ตำแหน่งที่ 7 ไพ่5ดาบ 5 ดาบบ่งบอกว่าคุณจะต้องเผชิญปัญหาอุปสรรคด้วยตัวคุณเองก็อาจจะเป็นเชิงว่าตามลำพัง เนื่องจากว่าในไพ่ คนอื่นๆรอบข้างเขาจะทิ้งดาบหนีกันไปหมดและถอดใจ คุณก็ต้องใช้ความรู้ความสามารถมันสมองของคุณในการแก้ไขปัญหาต่างๆให้ลุล่วง ไพ่ใบที่ 8 Queen of Swords ซึ่งก็สนับสนุนไพ่ในตำแหน่งที่ 7 และ 6 ว่าคุณเป็นคนมีความสามารถ มีความเฉลียวฉลาด แล้วก็มีสติปัญญาที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆ ให้ลุล่วงไปได้ด้วยดี และคุณก็จะได้รับการสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ในส่วนของเรื่องการงาน ไพ่ใบที่ 9 The Chariot Chariot บ่งบอกว่า คุณ พร้อมที่จะเผชิญปัญหาต่างๆ โดยในภาพก็จะเป็นขุนพลนั่ง รถม้าศึกเทียมด้วยสฟิงซ์ขาวดำ ซึ่งก็เหมือนกับว่ามีความมุ่งมั่น และก็มีความสามารถที่จะเอาชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ ตำแหน่งที่ 10 The Hermit ไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็ แสดงให้เห็นว่าคุณ จะต้องใช้สติปัญญาของคุณ และก็ความสงบในจิตใจของคุณ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆที่คุณจะต้องเผชิญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในงานในการของคุณเนี่ยให้สำเร็จลุล่วง เพราะว่าในภาพก็จะเป็นพระฤาษีถือไม้เท้าค้ำยันเอาไว้แล้วก็ถือตะเกียง โดยที่ตะเกียงก็บังเกิดแสงสว่าง ซึ่งหมายถึงว่าความสำเร็จก็รอคุณอยู่เบื้องหน้า สรุปการเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชาวราศีกันย์ ปักษ์แรกเดือนกันยายนนี้ คุณก็ มีโชคมีลาภในเรื่องของการเงินการทองบ้างพอสมควร แต่ปัญหาอุปสรรคใหญ่ๆของคุณก็จะไปอยู่ในเรื่องของการงานที่คุณอาจจะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆจากเจ้านาย ซึ่งคุณก็ต้องใช้ความสามารถใช้แรงกายสติปัญญาอย่างเต็มที่ ซึ่งคุณก็จะผ่านพ้นหรือว่าเอาชนะปัญหาเหล่านั้นไปได้ด้วยดี การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ สิ่งดีๆที่ไพ่ได้แสดงออกมา ก็ขอให้ใช้เป็นแนวทางเป็นกำลังใจในการประกอบ สัมมาอาชีพและการดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จ สิ่งใดที่ไพ่ได้เตือนออกมา ก็ขอให้ลองพิจารณาวางแนวทางในการแก้ไขปรับปรุงให้สำเร็จลุล่วง แก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วยดี และมดเอ็กก็อยากจะเชิญชวนให้ FC ทุกท่านหมั่นสร้างบุญสร้างกุศล ทำคุณงามความดีมีความเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณเพื่อให้บุญหนุนนำให้ความโชคดีความดวงดีเข้ามาสู่ตัวท่าน ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆกดติดตามเพื่อจะได้รับการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาอื่นๆการทำนายฝันในสิ่งต่างๆว่าเป็นลางดีหรือลางร้ายการแนะนำพระคาถาสำหรับเลือกสวดท่องเสริมมงคลให้กับตัวท่าน การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่มูวัดวาอารามที่สวยงามอาหารอร่อยจากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กกันต่อไปนะครับโชคดีมีความสุขกันทุกๆท่านครับสวัสดีครับ